อะไรนะคะ เอาใหม่ดิ
อ่อมกบ
อ่อมกบโอเค
ใส่ผักขะแยงด้วย
โอ้ย
โอ้โหนี่
อ่อมกบอ่อมเขียด
กบ อืม
ไหนขอดูใกล้ๆหน่อย
อืมมาอ่อมกบ
บรรยากาศ ดีมาก
รสชาติ
อืมอืม
ดีไหม
กลางๆอ่ะชิมนี้ต่อ
ใกล้จมูกเขาใกล้จมูกเขาอีก
อืม กบมันกรุบกรุบกรุบ
เหรอ
ปากเป็ดทอดครับ ปากเป็ดทอดอ่า อันนี้อันนี้
เขาใส่
ตับหมูหวาน
เขาใส่ผักขยงด้วย
ใช่ได้กินผักขะแยง ดีนะอ่อมกบอร่อย
อือฮึ
อันเนี้ย อืม
อุ้ยขอโทษค่ะ
ดี
มันถ่ายไม่
ดี
ดีไหม
นุ่มนุ่ม
อือฮึ
นุ่มนุ่มนะ ปากเป็ดทอดก็มีนะ
มันมีเนื้ออยู่เหรอ
อืม
กินเป็นแต่แซ่บ ไม่เคยกินไม่เคยเห็น
คนกินเป็นตาแซ่บ
แม่ว่าแม่นึกว่ามันไม่มีเนื้อ
มันถ่ายใกล้ไป